น้ำตาแห่งมิตรภาพ พรพรรณกอดปลอบเซตเตอร์สาวสวีเดน ไอดอลในดวงใจน้องๆทั่วโลก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยค่ะแอดมีเรื่องราวดีๆที่อบอุ่นหัวใจมากๆเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงไทยมาฝากกันอีกแล้วค่ะทุกคน โดยเมื่อคืนนี้นะคะทีมชาติไทยของเราก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเนาะโดยเอาชนะทีมชาติสวีเดนได้แบบขาดลอย 3 เซตรวดเลยค่ะคว้าชัยชนะนัดสำคัญได้สำเร็จ และการันตีเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ของศึกวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก 2025 ได้สำเร็จ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สาวไทยของเรานั้นเล่นได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีความสุขในสนามจริงๆค่ะ โดยเฉพาะชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะมือเซตคนสำคัญของไทยเราค่ะ ที่หลังเกมเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดใจถึงผลงานของทีมนะคะว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรา ตั้งแต่การแข่งขัน VNL 2025 ที่ผ่านมาเลยทีเดียว ซึ่งหลังจบเกมนะคะพรพรรณก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะว่า ทุกคนมีความอยากเล่น ทุกคน enjoy และ happy มาก เราค่อนข้างอดทนในการฝึกซ้อม และแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดมาตลอด วันนี้มันชัดเจนว่าเรากำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และนี่อาจจะเป็นเกมที่ดีที่สุดก็ได้ คือเอาจริงๆนะคะแมตช์เนี้ยเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดจริงๆ ตั้งแต่แบบแข่ง VNL มาเนาะ คือเป็นแมตช์ที่ perfect เป็นแมตช์ที่แบบลงตัวทุกอย่าง เสิร์ฟดีบล็อกดี เซตดี เกมรุกแบบเฉียบขาด และบอลแรกดีเกมรับเหนียวแน่นคือเป็นเกมที่ เฮ้ย เป็นเกมที่แบบรอมานานจริงๆนะคะสำหรับเกมนี้ นี่แหละ คือฟอร์มของวอลเลย์บอลสาวไทยของเราที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นอยากเห็นฟอร์มนี้แหละ ซึ่งก็ต้องชื่นชมสาวไทยของเราทุกคนเลยนะคะแมตช์เนี้ยช่วยกันเล่นได้ดีจริงๆ คือสาวๆก็แสดงให้เราเห็นแล้วนะว่า ความพยายามและความอดทนที่ทำงานกันแบบอย่างหนักมาเนี่ยมันแบบส่งผลจริงๆในเกมนี้ และก็เป็นเกมที่สำคัญมากๆด้วย และแน่นอนค่ะว่าผลการแข่งขันที่ไทยชนะสวีเดนแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบทำให้แฟนๆนั้นใจฟูมากๆเลยเนาะแต่ว่าก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้แฟนๆนั้นซึ้งใจ แล้วก็ใจฟูมากกว่าผลการแข่งขันอีกค่ะ ซึ่งก็คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นในสนาม โดยหลังเกมนะคะก็ได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะบนโลกโซเชียล นั่นก็คือช่วงที่พรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์มือหนึ่งของไทย เข้าไปกอดปลอบใจน้องเซตเตอร์ของสวีเดนค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าน้องเซตเตอร์ของสวีเดนคนนี้เนี่ยถึงขั้นแบบปล่อยโฮร้องไห้เลยนะคะทุกคน คือน้องดีใจนะคะแล้วก็ซาบซึ้งมากๆเลย เพราะว่าน้องเองก็แบบเห็นพรพรรณเป็นไอดอลอยู่แล้วไงคะใช่ และการที่ได้มีโอกาสมาลงแข่งในสนามเดียวกันกับพรพรรณซึ่งเป็นไอดอลของน้องเนี่ยแน่นอนแหละค่ะว่าน้องก็แบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะทุกคน ก็ปล่อยโฮออกมาเลยนะคะ และพรพรรณก็น่ารักมากๆเลยพรพรรณก็เข้าไปกอดปลอบน้องซึ่งเป็นแบบโมเมนต์ที่เห็นแล้วเนี่ยอบอุ่นใจมากๆค่ะ แล้วคือน้องเซตเตอร์ของสวีเดนเนี่ยยิ่งพรพรรณกอดนะคะน้องก็ยิ่งร้องไห้ค่ะ คือมันเป็นแบบความรู้สึกที่แบบเอ่อล้นออกมาเนาะจึงทำให้น้ำตาของน้องนั้นแบบไหลออกมาค่ะ ดีใจจนร้องไห้นี่แหละค่ะทุกคน น้ำตาแห่งความสุขค่ะ และภาพที่พรพรรณกอดแล้วก็ปลอบน้องเนี่ย บอกเลยนะคะว่ามันไม่ได้มีแค่ความอบอุ่นของรุ่นพี่รุ่นน้องในเกมกีฬาเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันยังสะท้อนให้เห็นว่าวอลเลย์บอลไม่ได้เป็นแค่เกมการแข่งขัน แต่ว่าเป็นเวทีที่สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นสะพานเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างนักกีฬาจากหลากหลายประเทศค่ะ เราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าพรพรรณเองไม่ได้เป็นไอดอลแค่กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับมือเซตจากหลากหลายประเทศนะคะ น้องๆเซตเตอร์จากหลาย ๆ ประเทศรวมถึงน้องๆเด็กเล็กแบบน้องๆหนูๆตัวเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ และก็น้องเซตเตอร์จากสวีเดนในครั้งนี้ด้วย ซึ่งมิตรภาพแบบนี้แหละที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกนั้นพูดถึงทีมชาติไทยของเราเสมอเลยนะคะว่า เรามีรอยยิ้ม มีความเป็นมิตร และพร้อมจะแชร์ความอบอุ่นให้กับทุกคน ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ความสวยงามในน้ำใจนักกีฬาก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ แมตช์เนี้ยนอกจากเราจะได้ฉลองชัยชนะแมตช์สำคัญ ที่พาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วเนี่ย เรายังได้เห็นอีกหนึ่งภาพสุดอบอุ่น มิตรภาพระหว่างไทยกับสวีเดน ที่จะอยู่ในหัวใจของแฟนๆไปอีกนานเลยทีเดียวค่ะ และในส่วนของน้องเซตเตอร์จากสวีเดนคนนี้นะคะการที่น้องได้มาสัมผัสเกมในระดับโลก แล้วก็ได้มาลงสนามเดียวกันกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์มือหนึ่งของไทย และเป็นไอดอลของน้องเนี่ยแน่นอนเลยค่ะว่ามันจะกลายเป็นความทรงจำที่สวยงาม และก็มีค่ามากๆสำหรับเส้นทางนักกีฬาของน้องค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่การที่ได้เจอกันในสนามแข่งเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นโอกาสที่ทำให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และได้แรงบันดาลใจจากไอดอลตัวจริงแบบใกล้ชิด ซึ่งความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นแรงผลักดันสำคัญในการก้าวต่อไปของน้องในอนาคตค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ รู้สึกยังไง กับโมเมนต์ที่พรพรรณกอดปลอบเซตเตอร์ของสวีเดน บางคนอาจจะมองว่านี่คือภาพของพี่สาวในสนาม ที่พร้อมจะให้กำลังใจน้องเสมอ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำเลยนะว่าพรพรรณคือไอดอลของนักกีฬาวอลเลย์บอลทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศจริงๆ แอดก็อยากจะชวนแฟนๆทุกคนนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยค่ะ ว่าซีนนี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกยังไงกันบ้าง คิดว่ามิตรภาพในสนามสำคัญพอๆกับชัยชนะหรือเปล่า ลองพิมพ์ความคิดเห็นของทุกคนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครคิดเหมือนกันหรือว่ามีมุมมองที่อยากจะแชร์ก็มาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายในรอบแรกของเรานะคะที่สาวไทยจะลงสนามพบกับเนเธอร์แลนด์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทั้งไทยแล้วก็เนเธอร์แลนด์ต่างก็กอดคอกันเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่ายังสำคัญมากๆอยู่นะคะเพราะว่ามันจะเป็นการชิงตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มในรอบแรกเลยทีเดียวค่ะ และก็มีผลต่อคะแนนอันดับโลกด้วย ซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าทีมไทยของเราเนี่ยจะต้องเจอกับโค้ชเฟลิกซ์ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันดีนะคะว่า โค้ชเฟลิกซ์เนี่ยเป็นคนที่แบบจะว่าปั้นน้องบีมก็ว่าได้นะ แบบลับคมน้องบีมในลีกวอลเลย์บอลของเยอรมันนะคะตอนที่น้องบีมไปเล่นให้กับทางชเวลินในฤดูกาลที่แล้วอะค่ะ ซึ่งก็ช่วยทีมคว้าแชมป์มาครองได้ด้วยนะ นั่นแหละค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนที่น้องบีมเล่นให้กับชเวลินเนี่ยโค้ชเฟลิกซ์ก็ช่วยแบบขัดเกลา ทักษะและก็เทคนิคการตีบอลของน้องเนี่ยให้เฉียบคมแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆ จนกลายเป็นตัวทำคะแนนหลักของทีมไทย ตั้งแต่ VNL จนถึงตอนนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าติดตามมากๆค่ะ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 26 สิงหาคม โค้ชเฟลิกซ์ผู้ที่เคยปั้นน้องบีมมาเนี่ยจะสามารถหาทางหยุดยั้งลูกศิษย์เก่าอย่างน้องบีมได้หรือไม่ หรือว่าน้องบีมของเรานั้นจะโชว์ฟอร์มเด็ดๆ พาทีมไทยคว้าชัยเหนือเนเธอร์แลนด์เพื่อขึ้นเป็นแชมป์กลุ่ม เราก็มารอติดตามกันค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เวลา 20:30 น.เหมือนเดิม ก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ทีมสาวไทยของเราด้วยนะคะ เอาล่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะคะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ